ปัจจุบันนี้อเมริกาก็มีหนี้ประมาณ 130% ต่อ GDP
อืม
ถือว่าเยอะมาก เอาจริงๆเลยเขตปลอดภัยไปพักหนึ่งแหละ แล้วยังคงจะเติบโตขึ้น พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนจนจนขึ้นเนี่ยแต่รัฐบาลเองก็ไม่มีเครื่องมือทางเศรษฐกิจมากระตุ้น เงินก็หมด
ครับ
ต้องรีดภาษีอีก เงินเฟ้ออีกอ่ะ คนจนก็เป็นคนที่รับกรรมทั้งหมดนะครับ ในมุมของประชาชนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการประท้วง เกิดการก่อจลาจล
อืม
เกิดการปะทะกันระหว่างทางทหาร
อ่า
ตำรวจกับทางประชาชน
I met you in the summer when you left it was cold.
วันนี้มาชวนคุยกันถึงแนวคิดของคุณเรย์ ดาลิโอนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
อืม
ผมชอบคำหนึ่งที่เรย์เขาบอกว่าอาณาจักรที่จะล่มสลายไปเนี่ยไม่ได้เกิดจากศัตรูภายนอก
อืม
แต่เกิดจากศัตรูภายใน หรือว่าความขัดแย้งภายในนี่แหละนะครับถ้าเรามองจากว่าภัยคุกคามจากข้างนอกมันก็คงจะมีแหละครับการแข่งขันการ
อืม
แย่งชิงเศรษฐกิจเม็ดเงินกันการค้าขายก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เรามองย้อนกลับไปในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่เกิดการปฏิวัติเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็เกิดจากภายในทั้งนั้น
ครับ
เช่นการปฏิวัติฝรั่งเศสการปฏิวัติเมจิญี่ปุ่น
ครับ อืม
นะครับหรือจีนยุคประธานเหมาเจ๋อตุงเองก็ตามนะฮะรัสเซียอเมริกานี่ก็เคยเกิด
อ่า
civil war ด้วยนะในอดีตที่ผ่านมาก็คือเกิดความลุกฮกลุกฮือทะเลาะกันแล้วก็รบสงครามกัน และในอเมริกาตอนนี้เนี่ยเรย์เขาบอกอยู่ใน stage ที่ 5 ครับจาก 6 stage หมายความว่าใกล้ถึงจุดสุดท้ายแล้วเป็นช่วงปลายวัฏจักรแล้วจริงๆ stage ที่ 5 มีอะไรบ้างนะครับก็คือเริ่มจาก1ฮะภาระหนี้สินของรัฐบาลเพิ่มเติมขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มมีดอกเบี้ยสูงเงินเฟ้อก็เริ่มที่จะมานะครับแต่กลับกันเนี่ยนะเก็บภาษีรายได้เข้าคลังภาครัฐเนี่ยไม่เต็มหน่วยเท่าที่ควร
อืม อืมอืม
เกิดการขาดดุลอย่างมากมายการขาดดุลที่เกิดขึ้นมันต้องออกด้วยการเป็นหนี้
ครับ
มันต้องสร้างหนี้เพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้อเมริกาก็มีหนี้ประมาณ
อืม
130% ต่อ GDP
อืม
ถือว่าเยอะมากนั้นเศรษฐกิจก็จะค่อนข้างแย่มากๆทางเลือกที่รัฐบาลจะทำก็คือเรื่องการเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้น
อืม อืม
ซึ่งเป็นการรัดเข็มขัดแต่การรัดเข็มขัดจริงๆเนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่าย
ใช่
อย่างเช่นคนรวยบอกว่าจะเก็บภาษีฉันเพิ่มขึ้น มันก็ไม่ได้ง่ายนะเก็บภาษีคนรวยนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับจริงๆเงินส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแทบก็ไม่ได้เข้าเลยระบบของอเมริกาด้วยซ้ำ
อ่า
นะฮะแล้วกลับมาดูว่าถ้าอเมริกาเนี่ยหรือว่ารัฐที่อยู่ใน state ที่ 5 อยู่ใกล้เคียงปลายวัฏจักรแล้วเนี่ย
ครับ
จำเป็นจะต้องเก็บภาษีเพิ่มเพื่อจะ มีวินัยทางการเงินมากขึ้นแล้วการเพิ่มขึ้นเนี่ยเศรษฐีก็จะไม่อยู่ละ ก็จะพยายามที่จะหลีกเลี่ยง
อืม
ย้ายหนีออกจากประเทศไปทำให้คนที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นคนทั่วไปแหละชาวบ้านหรือคนจนอะไรก็ได้
อ่า ครับ
ทั่วไปที่แบบ อยู่กับสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แต่ทีเขาก็ลอยลำเอาความมั่งคั่งออกไปเรียบร้อยแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนจนจนขึ้นเนี่ยแต่รัฐบาลเองก็ไม่มีเครื่องมือทางเศรษฐกิจมากระตุ้นเงินก็หมด
อืม ครับ
ต้องรีดภาษีอีกเงินเฟ้ออีกอ่ะคนจนก็เป็นคนที่รับกรรมทั้งหมดนะครับก็เลยมีเขาเรียกวาทกรรมวลีเด็ดที่บอกว่าให้คนรวยมันเอาเปรียบนะครับเกิดความเป็นความขัดแย้งระหว่างคนรวยคนจนก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการประท้วง
เออ
เกิดการก่อจลาจล
อืม
เกิดการปะทะกันระหว่างทางทหาร
อ่า
ตำรวจกับทางประชาชนที่ออกมาแบบประท้วงหรือว่าเรียกร้องต่างๆนานาครับเรเนี่ยบอกคำนึงว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การยกระดับจาก state 5เป็น state 6เนี่ยก็คือการที่เกิดการปะทะกัน
ครับ
ระหว่างประชาชนกับทางตำรวจหรือทหารเนี่ยจนเกิดมีคนตาย
อุ้ย
ขึ้นมาเกิดความรุนแรงกันปะทะเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเหตุผลข้ออ้างแล้วกันให้อีกฝั่งตรงข้ามของทางฝั่งการเมืองเนี่ยออกมาโจมตีโดยยกประเด็นนี้ขึ้นมาฉะนั้นผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มที่แบบเกลียดชังมากขึ้นใช่ไหม
อ่า อ่า
คือจาก ในถนนเนี่ยมันเริ่มขึ้นเป็นปะทะกันการเมือง
อืม
แล้วเกิดการสายสีตีไข่โจมตีกันทางการเมืองเริ่มเกิดความขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผู้นำคนใหม่ขึ้นมา
ครับ อืม
ซึ่งผู้นำคนใหม่คนนี้เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยนะของการจะผลักดันให้เศรษฐกิจหรือว่าอาณาจักรเนี่ยต่อไปจบสวยหรือจบแย่จบแย่ในอดีตก็เห็นกันเยอะเช่นการฝรั่งเศสถือจบแย่แต่บางครั้งก็อาจจะจบดีก็คือลงอย่างสวยงามก็มีเหมือนกัน
อืม อ่า
เพราะผู้นำที่ขึ้นมายุคนี้เนี่ยจะเป็นผู้นำที่มีสองอย่างจะเป็น peace maker ไหมคนสร้างสันติไหม
อืมอืม
กับคนที่แบบเน้นอำนาจสุดๆแล้วก็สุดโต่งสุดๆเริ่มปิดสื่อเริ่มที่จะบิดเบือนสื่อ
อืม ครับ
หรือใช้สื่อเนี่ยเป็นเครื่องมือของตัวเองล่ะ
อ่า
คราวนี้ความโกลาหลมันจะยิ่งลุกลามขึ้นไปจนกลายถึงเขาเรียกว่า stage ที่ 6 ก็คือ
อืม
stage ที่เรียกว่า Civil War สงครามกลางเมือง
อืม
นั้นกลับมาตรงที่ว่าแล้วจะลงทุนอย่างไรในแบบของคุณเรเรโอนะครับเรเนี่ยก็บอกว่าเวลาที่มันมีความผันผวนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเรียก
อืม
distrust ไม่เชื่อใจกันไม่ไว้ใจกันอันทรัพย์สินที่เป็นตอบต่อตรงนี้เช่นทองคำ
อืม อืม
อันนั้นจะ perform ได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นสิ่งที่คนยอมรับทั่วโลกถ้าอาณาจักรนี้มีปัญหามันก็ที่จะเป็นตัวการในการเปลี่ยนผ่าน wealth ความมั่งคั่งไปที่อีกสกุลเงินหนึ่งหรืออีกรูปแบบหนึ่งได้อันนี้คือหนึ่งคือทองคำนะครับ
อืม อ่า
สองครับเลยจะพูดถึงเหมือนกันคือเรื่องของตัว Bitcoin
อุ้ย
อันนี้คือตัวใหม่นะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันตอบสนองกันไม่ไว้วางใจกัน เพราะบิตคอยน์มันเกิดมาเพื่อที่ไม่ให้ทุกคนต้องไว้ใจกัน ก็ทำงานร่วมกัน หรือค้าขายกันได้หรือรักษาความมั่งคั่งได้
แต่แรกอยู่แล้ว อ่า
เป็นเหมือนสกุลเงินดิจิตอลที่กระจายศูนย์
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกขึ้นตรงต่อนโยบายของภาครัฐบาล
อ่า
จะตักตวงจะเก็บเกี่ยวอะไรมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆแล้วคนก็น่าจะเข้าใจบิตคอยน์อยู่แล้ว
อืม
นะครับสามก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า
ครับ
real asset หรือทรัพย์สินที่มีคุณค่าจริงๆ
ครับ
อาจจะเป็นอสังหาก็ได้นะ เป็นที่ดินก็ได้ที่เพาะปลูกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ต้องเลือกที่ด้วยนะ
อืม
หรือหุ้นบริษัทที่มี real productivity
อืม
ซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยมีหลายประเทศที่ก็เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ แต่ก็บางประเทศเองก็มีหุ้นที่เข้มแข็งยังทำกำไรได้ยังคงเติบโตอยู่ดี
ครับ
อันบริษัทที่มันเข้มแข็งแบบนี้เนี่ย ต่อให้เกิดความผันผวนเนี่ยก็ยังคงมีความสามารถในการทำกำไรได้อยู่ดี
อื
อันนี้คือเป็นสัก
ม
4-5 สิ่งนะที่คุณเรย์บอกว่าเป็นหลุมหลบภัยในยามวิกฤตได้อีกอันนึงคือดอลลาร์มีคนถามมาเยอะ
เออ
แล้วดอลลาร์เนี่ยน่าซื้อไหมดอลลาร์จะเป็นกระดาษไหม
แบบนี้ต้องพังแล้ว
ดอลลาร์จะหมดค่าไหม
ต้องค้ำกันเออ
ในมุมของคุณเรโอเนี่ยเขาบอกว่าดอลลาร์ยังคงอยู่
อืม
นะครับจะยังคงอยู่นะแต่ว่าการคงอยู่ของมันเนี่ยจะไม่ได้ untouchable หรือไม่ได้เข้มแข็งเป็น king ดอลลาร์แบบเดิม เมื่อก่อนดอลลาร์นี่เข้มแข็งมากที่บอกเข้มแข็งเท่าทองคำแถมมีดอกเบี้ยด้วยคือมันสุดยอดยิ่งกว่าทองคำสภาพคล่องดีกว่าทองคำเข้มแข็งดังทองคำ
ครับ อืม
ดอกเบี้ยดีกว่าทองคำเห็นไหมมันดีกว่าหมดเลยนะครับ
วันที่ทองลงเป็น20 ปีอะช่วงที่ดอลลาร์แบบขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าดอลลาร์รอบนี้เนี่ยหลังจากการเปลี่ยนผ่านขั้นสำคัญเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ
ครับ เออ
ยังเป็นสภาพคล่องของโลกอยู่ แต่ว่าการที่เป็น untouchable หรือแตะต้องไม่ได้ในอดีตเนี่ยจะเริ่มสั่นคลอนไปเหมือนบัลลังก์ของดอลลาร์เนี่ย
อ๋อ
จะเริ่มถูกจับจ้วงมากขึ้น
อืมอืม
ถูกท้าทายถูกตั้งคำถามมากขึ้นคือความเข้มแข็งเนี่ยจะไม่ได้เท่าเดิมละแต่ยังคงเป็นทรัพย์สินตัวหนึ่งที่สามารถที่ถือผ่านวิกฤตเนี่ยได้อยู่นั่นเอง
ครับ
อันนี้คือทั้ง
อ่า
5 ตัวนะที่คุณเรย์บอกว่าจะเป็นหลุมหลบภัยในยามเปลี่ยนผ่านสำคัญของตัว Big Cycle ของอเมริกาและของโลกครับ
และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง XM ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆที่ตอบโจทย์ตั้งแต่นักลงทุนนักเทรดตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมือเก่านะครับเป็นโบรกเกอร์ที่เปิดมาอย่างยาวนานถึง 15 ปีแล้วนะครับได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนนะครับมีลูกค้าทั่วโลกเป็นตัวเลข 15 เหมือนกันครับ15 ล้านคนทั่วโลกครับและพิเศษเลยครับสำหรับใครที่เปิดบัญชีในวันนี้นะครับได้รับโบนัส 30 ดอลลาร์แบบฟรีๆครับได้ไปลองเทรดก่อนแบบไม่มีความเสี่ยงกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดนะครับสามารถเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สำหรับ XM นะครับก็เป็นโบรกที่อยู่ด้วยกันมานานนะรู้จักตั้งแต่ผมเด็กๆเริ่มเทรดแล้วนะครับทรัพย์สินสินค้าเนี่ยก็เยอะทั้งเป็นทองคำน้ำมันคริปโตก็มีนะครับหรือว่าฟิวเจอร์ต่างๆนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องมือค่อนข้างครบครันก็ไป
เออ
ลองทดลองใช้กันได้สำหรับเทรดทั้งมือใหม่มือเก่าได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจบขอบคุณทุกคนที่มานั่งคุยกัน
ครับ
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.